สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการขุด pool ของ Hpool นะครับ แบบง่ายๆเลยทำตามเลยสำหรับคนที่ขุดโซโล่แล้วดวงยังไม่มานะครับ แบ่งเอาชัวร์ที่ Hpool ดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกมาเข้าเลยนะครับ เว็บ hpool.com นะครับ เข้ามาก็จะอ่านไม่ออกครับ เพราะว่าเป็นภาษาจีน ก็ต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษตรงขวาบนนี่นะครับ ปั๊บเสร็จแล้วก็สมัครเลยครับ ก็กรอกอีเมล password ยืนยัน password นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกกด แล้วก็ไปยืนยันในอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากเรายืนยันอีเมลเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใต้อีเมลเรานะครับ ลุยเลย ไปที่ Personal Center นะครับ อันนี้คือเรากำลังจะขุดเหรียญอะไร เราไปที่ Open Pool ก่อนเลยครับ ถ้าของคนอื่นจะเป็นหน้าทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ให้เลือก Chia Eco นะครับ เพื่อ Open ก่อน โดยปกติจะขึ้นว่า Open Pool อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วมันจะขึ้น Go to Configuration นะครับ โอเค ก็เปิดให้เรียบร้อยปุ๊บ อันไหนที่เราเปิดก็จะ อันนี้โชว์เฉพาะที่เปิดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ไปที่ Configuration มาถึงหน้านี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามี Pool Address นะครับ แล้วก็ API Key 2 อย่างนี้นะครับ เราต้องการเอา by signature data มาใส่ตรงนี้ เพื่อเชื่อมกับ plot ที่เราสร้างไว้นะครับ วิธีการก็ดาวน์โหลด Chia Plotter ตัวนี้ลงมาเลยครับ คลิกเลยครับ จะมาที่ GitHub นะครับ เลือกตรง Asset เราใช้อะไรครับ เราใช้ Windows เราใช้ Mac เลือกเลยครับ ผมใช้ Windows นะครับ ดาวน์โหลด Windows ปึ๊ดถ้าใครขึ้นว่าไฟล์เป็นอันตรายนะครับ ให้เลือกจุด 3 จุดนะครับ แล้วก็เก็บไว้ แสดงเพิ่มเติม เก็บไว้ต่อไป จะทำให้เราโหลดได้นะครับ ไม่งั้นจะโดนแอนตี้ไวรัสของ Chrome บล็อกไป โอเค ได้ไฟล์มาแล้วดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับ เหมือนเดิม Windows ป้องกันนะครับ เราก็ไปที่ more info แล้วก็ run anyway นะครับ มาแล้วนะครับ หน้าตาตัวทำ key signature นะครับของ Hpool วิธีการเราไปที่โปรแกรม Chia Blockchain ของเรานะครับ ไปที่คำว่า keys นะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่นะครับ เราจะเห็นขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นรหัสนะครับ เดี๋ยวมาถ้าเราใส่กรอกถูกต้องมันจะตรงกับคำว่า fingerprint ของโปรแกรมนะครับ โอเค อันนี้กดรูปลูกตานะครับ ดูคีย์24 คำของเรานะครับ มันจะอยู่อันสุดท้ายเนี่ยนะครับคำว่า seed เนี่ยนะครับ แล้วก็ copy แล้วก็มาที่ตัวโปรแกรมนะครับ วางไปตรงช่องด้านบนสุด โอเค ทุกคำจะเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคด้วยนะครับ แล้วก็กด sign ปุ๊บเราจะได้เลขขึ้นมากับเลขตัวนี้นะครับ กับ fingerprint ตรงกันไหม ถ้า Fingerprint กับ Private Key ตรงนี้ตรงไฟเนี่ยนะครับ Fingerprint ตรงกันแปลว่าเรากรอกถูกนะครับ โอเคนะปิดอันนี้เราจะได้ Signature มาแล้วนะครับ เราเอา Signature บรรทัดนี้ทั้งหมด Copy ก็ไปที่ Hpool หน้า Configuration เหมือนเดิมนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ Bind Signature Data วางลงไปแล้วกดเลยปุ๊บ ถ้าถูกต้องจะขึ้น binding check ด้านล่างเหมือนของผมนะครับ ของผมใส่ไปแล้ว จะขึ้นด้านล่าง status successful อย่าเผลอไปกดแดงๆนี่นะครับ กด unbinding นี่คือลบออกไปนะครับ ต้องมา add กันใหม่ อันนี้คือทำงานอยู่นะครับ มันจะมีขึ้นให้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ก็กดยืนยันเลือกประเทศไทยไปนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างหน้านี้นะครับ login password เรียบร้อยแล้ว อีเมลยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ SMS เนี่ยครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราจะไปโหลดโปรแกรมขุดของ Hpool นะครับ ไปด้านบนนะครับ เมนูด้านบน Download Center นะครับ คลิกเข้าไปนี่ครับ ตัวล่างสุดเลย Chia Miner นะครับ กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ ตัวล่าสุดอยู่บนนะครับเราก็เลือกระบบปฏิบัติการของเราเหมือนเดิม คลิกดาวน์โหลดเลยครับปึ๊บดาวน์โหลดเสร็จแล้วแตกไฟล์คลิกขวานะครับ แตกไฟล์เป็นชื่อโฟลเดอร์ก็ได้ครับปึ๊บแล้วจะได้ตัวเข้ามาจะเจอ Windows บางคนโหลดเวอร์ชันอื่นก็จะเป็นอันอื่นนะครับอันนี้สำหรับ Windows นะครับ Hpool Miner Chia GUI นะครับ ตัวที่เราจะใช้คือ GUI ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้นะครับ เรากดไปที่ Setting ครับ ข้างบนเราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ด้านล่าง API Key เอามาจากไหน ไปที่ Hpool ของเราครับ ไปที่ Personal Center Configuration นี่ครับ API Key อยู่ตรงนี้ครับ กดรูป Copy ด้านหลังได้เลยครับ กดปุ๊บ เป็นเครื่องหมายถูกปุ๊บ แปลว่าเรา Copy ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Miner แล้วก็วางได้เลยบางคนอาจจะเป็นภาษาจีนก่อนนะครับ เราก็เลือกสามารถเลือกได้เลย เลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้ได้เลยนะครับ และส่วนตรงโหลด new file หมายความว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ หมายความว่าทุก 60 นาที จะทำการตรวจไฟล์ใหม่ หมายความว่าเราพอดแล้วไปใส่โฟลเดอร์นี้ จะทำให้ระบบตัว Miner ตัวนี้เช็คทุกๆ 60 นาที ถ้ามีตัวพอดใหม่เกิดขึ้นมา ก็จะเอามาขุดด้วยนะครับ โอเค ผมตั้งไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เสร็จแล้วกดด้านล่างเลยครับ โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ หมายความว่าเรียบร้อย เซตทุกอย่างเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป อันนี้ผมลองเปิดโปรแกรมขุดก่อนนะครับเราก็ไปที่การฟาร์มแล้ว ตอนนี้มันอยู่พอร์ตทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่นี่เนี่ยนะครับ ถ้าของคนอื่นจะเป็น farming นะครับ เพราะว่าเราใส่ได E แล้วก็ตัว target มันไว้ วิธีการที่ทำให้เราไม่ฟาร์มพร้อมกัน 2 ที่ ที่มีปัญหาจะโดนแบนนะครับ ถ้าฟาร์ม2ที่ง่ายๆเลยครับ ข้างๆ add plot directory นี่ครับ die e นะครับ ที่ผมตั้งไว้ ลบเลยครับ พอลบปุ๊บ มันก็จะไม่เห็นพล็อตและหมายความว่าตัวโซโล่เราก็ไม่ทำงาน การฟาร์มแบบโซโล่ไม่ทำงานแล้วครับ แค่นั้นเองครับ แล้วเราก็มาที่โปรแกรมขุดกด add ครับ แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ที่มีตัว Final นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ปุ๊บเข้ามาแล้วครับ มีทั้งหมด 12 พล็อตนี่นะครับ สแกนขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วครับ คราวนี้เสริมหน่อยนึงนะครับ ถ้ากรณีที่เราจะพล็อตไปด้วย แล้วก็ส่งมาให้โปรแกรมอย่างที่ผมบอกว่าเช็คทุกๆ 60 นาทีนะครับ วิธีการทำตามเลยนะครับ แล้วกด add plot ครับ โปรแกรมแนะนำมาว่าเป็น K32 ผมเอาเลือก K32 นะครับ ส่วน number of plot hard disk ของผมที่เอาไว้พล็อตนะครับ1 เทราไบต์สามารถพล็อตได้ครั้งละ 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่คือขนาด GIB กับ GB นี่คนละหน่วยกันนะครับ ต้องเทียบจากตารางนี้ก่อนนะครับพอเสร็จแล้ววิธีการพล็อตของผมจะพล็อตแบบ parallel นะครับ คือไปพร้อมๆกัน แต่ว่าไม่ได้ออกสตาร์ทพร้อมกัน อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับ เครื่องผมเนี่ยประมาณ 85 นาที แล้วแต่ CPU บางคนผ่านเฟส 1 ได้เร็ว มันก็จะทำให้เครื่องมันไม่ไปอืดอยู่ที่เดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Advanced Option ตอนนี้คือเขาตั้งมาให้ใช้แรมได้แค่ 3,000 กว่า เราใส่ 4,000 5,000 6,000 ไปก็เท่านั้นนะครับ แต่ส่วน CPU ผมตั้งไว้ 4 มาถึงจุดสำคัญตรงนี้นะครับ Execute Final Directory ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราจะไม่ให้ไฟล์ที่พล็อตเสร็จแล้วฟาร์มแบบโซโล่ที่โปรแกรม Chia Blockchain นะครับ เราให้ติ๊กถูกไว้ หมายความว่าเราเลือก Final ไปเนี่ย มันจะไปเข้าตัว Hpool แทน ไม่ได้ฟาร์มด้วยตัวนี้ โอเคนะครับ ต่อไป อันนี้ก็ปกติครับ เลือกที่ไฟล์ temp เป็น SSD นะครับ ของผมเป็น1 TB เนี่ยครับ Final เราก็เลือกไปที่เราเลือกไว้ที่โปรแกรม Miner ของเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ ทวนอีกทีนะครับ K32 ครั้งละ 3 พล็อตนะครับ พล็อตเป็น Parallel ตั้ง delay ไว้ 85 นะครับ แรมแล้วแต่นะครับ ใส่ 4,000 ก็ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ได้ไม่เกินนี้นะครับ โปรแกรมเขากันไว้ ส่วน number of thread เนี่ยนะครับ ผมใส่ไป 4 ครับ CPU ผมมี 16 thread แต่ว่าใส่ไป 4 แล้วกันครับกำลังดี แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ฟาร์มด้วยโซโล่นะครับ ส่งไป Hpool เลย อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ execute final directory ตรงนี้น่าข้างล่างนี้น่าจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับ โอเค แล้วเราก็กดสร้างพล็อตขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ ของผมที่ตั้ง delay ไว้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ พอกดสร้างปุ๊บ เห็นไหมครับทำงานแค่พล็อตแรก หมายความว่าพล็อตต่อไป delay 85 นาที เขาถึงจะเริ่ม 1%ใหม่ คือช่วงแรกนะครับเฟส1คือใช้พลังงานเครื่องเยอะมาก ถ้าเราทำแบบนี้จะทำให้เครื่องเราอะสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วย แล้วโอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูที่เว็บวิธีเช็คว่าเราเริ่มขุดหรือยังนะครับ กดไปที่ miner นะครับ online miner ปุ๊บ ตอนนี้ของผมยังเห็นแค่ตัวแรกอยู่นะครับ เนี่ยครับ คือมันบางทีมันไม่ได้ขึ้นทันที ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน online plot นะครับ ก็ยังโชว์แค่ 138 ก็น่าจะเป็นเครื่องแรกอยู่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้เนี่ยเรามีแรงตกไหมเพราะว่ามีช่วงที่ออฟไลน์มันก็จะเป็นกราฟตกลงมานะครับส่วนอันนี้เป็นบล็อกแจ้งว่าบล็อกนี้ตอนนี้อยู่บล็อกนี้นะครับรายได้เท่านี้นะครับประมาณนั้นแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะรวมมาให้มันจะอยู่ใน distribution อันนี้คือแต่ละวันของผม 5 วัน หมายความว่า 5 วันนี้คือไม่ใช่ว่านับณเวลานี้นะครับ หมายความว่าเขาจะตัดรอบทุก 10 โมงครึ่งของประเทศจีนก็ประมาณ เกือบเกือบเที่ยงบ้านเรา เนี่ยนะครับ 5 วันก็ประมาณนี้ รวมแล้วได้เท่าไหร่ก็กดไปที่ Home ครับ ตอนนี้ได้ 0.094 นะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ 0.015 วัน ก็ถ้าใคร มีพอตประมาณผมนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน 10-11 วันอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้ 0.2 XCH นะครับ ก็จะสามารถถอนได้ เดี๋ยวถ้าครบยังไง เดี๋ยววิธีถอนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แต่ถอนออกไปจาก Hpool เพราะว่าถ้าพูดตรงๆ คือมันไม่ค่อยปลอดภัยครับ ถ้าเราเลิกใช้เราต้องถอนแล้วแยกย้ายเลยครับ address ต้องสร้างใหม่นะครับ โอเค ยังไงถ้าใครยังไม่ขึ้นยังไงนี่ต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อนทั้งที่ตรงนี้เนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ effective เรียบร้อยแล้วออนไลน์พอตยังไม่ขึ้นมาเลย ต้องรอครับต้องรอ อย่างเครื่องนี้คือทำทิ้งไว้ครั้งแรกนี่คือโอ้หลายชั่วโมงนะครับกว่าจะขึ้นมาโอเคครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ส่วนใครไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มได้เลย เพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนๆอยู่เยอะครับเนี่ยนะครับ Chia Thailand Club นะครับขุดเหรียญด้วย Hard Disk SSD มีสมาชิกอยู่ 23,000 คนนะครับ ของแท้มีกลุ่มเดียวเข้าไปคุยกันได้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ